สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูคณิตพระนคร Math English นะครับ ข้อที่ 4 ครับ ข้อนี้เขาบอกว่าคิมเนี่ยเขามีแอปเปิลอยู่ 168 ผล และเพื่อนของเขาเนี่ยนะมี 3 เท่า 3 เท่า three time 3 เท่าของที่คิมมี จะถามว่าพวกเขามีแอปเปิลทั้งหมดอยู่เท่าไหร่ มีศัพท์ที่สำคัญนะครับ has เนี่ยแปลว่ามี ไม่ค่อยชัด เอาสีนี้ดีกว่า สีดำเดี๋ยว has แปลว่ามีนะครับ แล้วก็ three time 3 time 3 เท่า อันนี้เขาเรียก 3 เท่านะ ไม่ใช่ 3 เวลานะครับ 3 เท่า แล้วก็ all together all together แปลว่าทั้งหมด how many แปลว่าเท่าไหร่ มากเท่าไหร่อ่ะเราพอได้ศัพท์นะมี 4 ตัวสำหรับข้อนี้ has แปลว่ามี three time แปลว่า 3 เท่า how many เท่าไหร่แล้ว all together แปลว่าทั้งหมด เขาบอกว่าคิมเนี่ยมี 168 Apple 168 his friend เพื่อนของเขามี 3 เท่าของ 168 ก็ 3 คูณกับ 168 นะครับ 3 8 24 ทด 2 3 68 เป็น 20 ใส่ 0 ทด 2 3 1 3 เป็น 5 เพื่อนของคิมเนี่ยมี 504 ผล คิมมีแล้ว 68 ผล โจทย์ถามว่า how many apple do they have all together หมายถึงว่าทั้งสองคนเนี่ยนะครับมีแอปเปิลรวมกันทั้งหมดเท่าไหร่ they ไม่ถือว่าทั้งคู่นะไอ้ทั้งพวกเขานะ พวกเขาทั้งสองคนเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือต้องเอาของคิมกับของเพื่อนของคิมเนี่ยมารวมกันก็จะได้คำตอบ เพราะฉะนั้น 168 บวกกับ 504 เท่ากับ 4บวก8เป็น12ทด1 0บวก6ทด1เป็น7 5บวก1เป็น6เพราะฉะนั้น all together ทั้งหมดอ่ะสองคนเนี่ยมี ส้มมีแอปเปิลรวมกัน672ผลครับ